สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุ่นเองจ้าวันนี้นุ่นก็จะมา แนะนำสำหรับคนที่อยากมากับกรมแรงงาน กับทาง อี พี เอส Thailand นะคะ นุ่นจะแนะนำเบื้องต้นของคนที่อยากจะมาเกาหลี แนะนำยังไงก็คือบางคนนะคะจากประสบการณ์ที่นุ่นเคยเจอ เพื่อนนะคะคือเพื่อนนุ่นเนี่ยคือ เรียนสอบมาสอบผ่านเสร็จปุ๊บ ทีนี้พอตอนจะไปรายงานตัวเนาะมันต้องมีการตรวจโรคใช่ไหม แล้วทีนี้ตรวจโรคไม่ผ่าน เพราะอะไรเพราะว่าโรค โรคที่เขาเป็นนะมันไม่ได้แสดงอาการเขาเลยไม่รู้ตัวว่า เขาเป็น ทีนี้พอไปตรวจไม่ผ่านเขาก็เลย ไม่ได้มีโอกาสมาเกาหลีนะคะเพราะว่ามันเป็นโรคต้องห้ามที่ เกาหลีเขาไม่ให้เข้าประเทศเขานะคะมันมีอะไรบ้างโรคต้องห้าม หนึ่งตับอักเสบบี เดี๋ยวนุ่นจะไล่ให้ฟัง โรคเลือด โรคทางกามโรคเอดส์โรคซิฟิลิส อืมโรควัณโรคโรคเท้าช้าง แล้วก็โรค ติดต่อทางผิวหนัง โรคหัวใจ โรค กระดูกคดงอไม่ว่ากระดูกแขนกระดูกขาหรือว่ากระดูกสันหลังก็แล้วแต่นะคะ โรคหัวใจโรคเบาหวานโรคตับโรคไตอะไรพวกนี้โรคประสาทโรคจิตหูตึงตาบอดสี แล้วก็สายตาสั้นสายตาสั้นนี่สั้นเกินสี่ร้อยก็มาไม่ได้นะคะให้เพื่อนๆที่อยากมาเกาหลีก่อนจะไปสอบสังเกตตัวเองให้มั่นใจตัวเองเสียก่อนว่า ไม่มีโรคเหล่านี้นะคะ ถึงจะมาเกาหลีได้แล้วค่อยไปเรียนไปสอบโอเคค่ะแค่นี้ละจ้า